ไม่ต้องกลัวเลยนะพี่ต่ายไม่กลัวเลยค่ะเนี่ยดูสิเนี่ยมีพระคุ้มครองเต็มที่ช่วงไหนกันเราไม่กลัวหรอกโอ้ยเราสู้ตายเราต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวสองสายฝอก็กลับมากันอีกแล้วนะคะครั้งนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้พาไปแต่งหน้าค่ะแต่จะพาไปฉีดวัคซีนเพราะว่าวันนี้ถึงคิวฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็จะได้แอสตร้าเซเนก้านะคะแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะมารีวิวให้ฟังนะว่าวันนี้ฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไงบ้างเราต้องร่วมกันฉีดนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลการฉีดจะเป็นยังไงบ้างนี่ไง ตอนนี้ก็อยู่ในห้องฉีดเตรียมตัวจะฉีดกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ไงเอกสารก็พร้อมแล้วนะ แล้วเดี๋ยว นางพยาบาลก็จะมาฉีดให้เรานะคะแอสตร้าเซเนก้านะคะไม่ต้องกลัวนะพี่ต่ายบอกแล้วไงว่าเนี่ย เต็มเลยไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ
Zo, ontspan u maar. Het kan zijn dat u een arm wat stijf gaat voelen, mevrouw. Het kan ook zijn dat u de komende dagen wat
Ja.
grieperig voelt. Dat is helemaal niet erg.
Ja.
Dan neemt je wat paracetamol of Dafalgan en dan is dat helemaal opgelost.
Ja. U hebt heel zacht gegaan. Ik voel me helemaal niks.
Nee?
Ja,
Oké. Heel goed.
ja. Dank u wel.
Het allerbeste, hè?
Dat was het voor mij.
Dat was het voor u, ja?
Oh wow, perfect. Dank u wel. เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วไวมากเลยไม่รู้สึกอะไรเลยหลังจากฉีดไปแล้วก็จะต้องรอเพื่อดูอาการอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็นั่งรอนะคะกับคนเยอะแยะเลยเนี่ย
Nee.
เต็มไปหมดเลย นะนี่มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะเข้าไปฉีดแป๊บเดียวแอสตร้าเซเนก้าไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะนางพยาบาลมือเบามากเลยนะไม่ต้องกลัวนะต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะเพื่อนๆนะ นี่นะคะก็บรรยากาศที่นั่งรอกันนะคะ นี่เพื่อนๆก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เขาฉีดมือเบามากเลยนะไวมากแทบไม่รู้ตัวเลยว่าฉีดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลย ฉีดทุกคนค่ะต้องหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะเพื่อนๆวัคซีนคือหนทางรอดของเรานะคะสู้ๆนะคะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ฟังต่อนะว่าผ่านไปแล้ว1คืนพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะนี่ที่บ้านมี เสด็จปู่ยมพบาลนะเดี๋ยวต้องไปบนบานศาลกล่าวนะว่าอย่าเพิ่งเอาตัวลูกช้างไปไวเกินไปนะให้หลับฝันดีตื่นมาพรุ่งนี้เช้านะเจอแสงแดดต่อนะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะติดตามกันด้วยล่ะโอเคบ๊ายบายรักทุกคน บ๊ายบาย